Exclusive mix by DJ Naldo Morano Mix DJs of the Philippines.
สวัสดีค่ะทุกคนพบกับเมลอนนะคะและรายการอยู่ไม่ติดบ้านกินเที่ยวพักค่ะไม่ว่าจะสายกินสายเที่ยวสายไหนก็มาสิคะวันนี้นะคะเมลอนจะพาทุกคนมาร้านที่สายเนื้อไม่ควรพลาดนะคะ เป็นร้านเนื้อทอดเจ้าดังจากเกาะสมุยเลยตอนนี้เขามาเปิดที่เมืองทองธานีแล้วนะคะ ตอนนี้เมลอนอยู่ที่ร้านตรอกเนื้อทอดนะคะ ที่นี่เขามีเมนูเนื้อที่หลากหลายมาก ไม่ว่าจะเป็นข้าวเป็นสลัด หรืออะไรก็แล้วแต่เยอะมากเลยเดี๋ยวเราเข้าไปดูว่ามีอะไรให้เรากินบ้างค่ะ ตามไปเลยค่ะ
Check the mic and make sure it sound right, boy.
บรรยากาศในร้านตรอกเนื้อทอดเขาจะเป็น outdoor ลักษณะเหมือน เป็นบ้านนะคะ ร้านเนี่ยจะตั้งอยู่หลังตึกร้าง 6 ชั้นนะคะ แล้วก็ที่เนี่ยเขาก็จะมีดนตรีสดทุกวันด้วยนะคะ ตั้งแต่ทุ่มครึ่งจนถึง3ทุ่มนะคะ แต่ร้านนะเปิดบริการตั้งแต่3โมงครึ่งจนถึงตีหนึ่งเลยนะคะ ถ้าใครอยากนั่งชิลนั่ง hang out ก็แวะมาได้นะคะ
I grew up in a place where they told you what to chase, told you how to run the race. Every move was on the
เมนูแรกมาแล้วนะคะ เป็นเมนู signature ของร้านตรอกเนื้อทอดนะคะ นั่นก็คือเนื้อออสเตรเลียทอดนะคะ อยู่ที่ขีดละ 119 บาทนะคะ
I beat my mind up there almost daily. It's how I pass time, no opinions safely. It's how I understand what I want in this place, see. 'Cause everybody wanna tell you bad things, what could go wrong, what fame brings, but success is a finicky thing, and if you ain't sure, no, it'll never be. I don't wanna let myself down, myself down. I don't wanna let myself down, myself down.
เนื้อเขาทอดมากำลังดีมากอะ ข้างในมันนุ่ม แล้วก็ มีความเป็นรสเนยนะ แล้วก็มีกลิ่นพริกไทยเบาๆกินคู่กับน้ำจิ้มนะ อร่อยมาก เนื้อนุ่มมาก
Ain't no motherfucker in this world could do it like me. Open up your Rising, insert a little vising. You don't have to love me, you don't have to like me. Got enough love in myself, in my psyche. You should have the same.
รสชาติไม่ได้เผ็ดมากนะเส้นเขาคือดีมากนุ่มมากเลยดูเนื้อเลยเดี๋ยวลองกินคู่กับน้ำจิ้ม น้ำจิ้มอันนี้มันจะคนละน้ำจิ้มกับอันนี้นะ อันนี้ก็ดี กินกับเส้นกับเนื้อคู่กันอ่ะ89 บาทนี้ถูกมากเลยนะ อร่อยอ่ะ
And I ain't playing games, I create my own lane, making pleasure out of pain, Turning losses into gains, I'm the boss, I'm making change. I've been rocking this exchange, Popping off and risking things, gonna
จานต่อไปข้าวกะเพราเนื้อไข่ออนเซนชามนี้อยู่ที่89 บาท ดูเนื้อไม่ได้น้อยๆเลยนะ ถูกอ่ะ อันนี้เนื้อเขาจะหั่นมาแบบเป็นชิ้นเล็กๆหน่อยนะ มีกะเพรา หอมมาก อ๋อแล้วเขาก็มีพริกน้ำปลามาให้ด้วย รสชาตินะไม่ได้เผ็ดมากอันเนี้ย เนื้อนุ่ม ผัดมาได้ดีไม่ได้แบบ แห้งไปหรือว่าแฉะไปมีน้ำแบบขลุกขลิกนะ กินคู่กับไข่ออนเซ็น ดูไข่แบบไข่แดงแบบเยอะมากเลยดูดิไหลเป็นลาวา คุ้มเกินราคา89 บาท อร่อย จานต่อไป ลิ้นวัวย่างจานนี้อยู่ที่90 บาท หั่นมาแบบชิ้นกำลังพอดีคำเสิร์ฟคู่กับน้ำจิ้มนะ น้ำจิ้มเขาก็จะมีข้าวคั่วคล้ายๆกับน้ำจิ้ม เนื้อออสจานแรกนะคะ อันเนี้ย ถ้าคนที่มาถ้าชอบกิน ลิ้นอ่ะ มันจะมีความเป็นขมๆ ปนมานิดนึงนะแต่พอกินกับน้ำจิ้มแล้วอ่ะ ก็คือเข้ากัน นุ่มเหมือนกัน แต่อาจจะไม่นุ่มเท่าเนื้อนะอันนี้แล้วแต่บางคนอาจจะไม่ชอบนะ เนื้อเขาหมักมาดีนะถ้าถามความนุ่มอ่ะ ความหวานของเนื้อ สู้เนื้อออสเตรเลียไม่ได้มันจะมีความเหมือนแบบ หนึบหนึบกรึบกรึบอยู่ในถ้าเป็นเนื้อออสเตรเลีย ที่ร้านนะคะ อย่างที่บอกคือเขาจะมีดนตรีสดเริ่มตั้งแต่ทุ่มหนึ่งจนถึง3 ทุ่มทุกวันเลยนะคะ นอกจากเซตที่เป็นอาหารจานเดียวแบบที่เมลอนสั่งมานะคะ ที่ร้านก็จะมีเป็นพวกเซตปิ้งย่างเซตชาบูนะคะ หรือว่าจะเป็นพวกเมนูอาหารสุดแซ่บเขาก็มีนะคะ แล้วก็ที่สำคัญนะคะ ที่ร้านนะคะ การชำระเงินเขาจะรับเฉพาะเป็นการโอนเท่านั้นไม่รับเงินสดนะคะ เพราะฉะนั้นไม่ต้องเตรียมเงินสดมาเติมบัญชีพอค่ะ
But if I lay down and I play dead and I stay dead, maybe you'll get sick of being the monster out of my head, under my bed. Think you're something out of my.